ย้อนรอยประวัติศาสตร์ย่านฝั่งธน ให้ชื่นอุรา น่าสบาย กับกิจกรรม RPST Photo Walk Photo Talk อร่อยจัดทัศนา ตอนกดีจีน พระนคร
กิจกรรมของ Walk เนี่ยก็คือการที่เราจัดทริปท่องเที่ยวถ่ายภาพในชุมชน ย่านฝั่งธน เริ่มต้นที่วัดกัลยา แล้วก็ไปจบอยู่ที่วัดโพนะครับ โดยที่ทริป Walk ของเราเนี่ยเราเดินไปชิมสินค้าชุมชนที่อร่อยๆที่ซ่อนอยู่แล้วเราก็ไปอุดหนุนชาวบ้านเขานะครับก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชน แล้วนอกจากนั้นเรายังได้รับเกียรติจากอาจารย์ธีรนันท์ช่วงพิชิต ซึ่งท่านเป็นประธานชุมชนย่านฝั่งธน นักประวัติศาสตร์ที่พาเราเที่ยวนะครับเล่าเกร็ดประวัติศาสตร์สนุกๆในที่ต่างๆ ที่เราผ่านไป
สัมผัสมนต์เสน่ห์ของวัฒนธรรมที่มีความหลากหลาย พร้อมกับเรียนรู้การถ่ายภาพผ่านมุมมองมืออาชีพ
สิ่งสำคัญก็คือเราเข้าไปเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ท้องที่ประวัติศาสตร์พื้นถิ่นงั้นตัวที่จะออกไปขยายสิ่งที่พิเศษเหล่านั้นออกมาเนี่ยก็คือภาพถ่ายใครก็ตามที่เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยครับก็จะได้เรียนรู้ทั้งการถ่ายภาพจากกล้องใหญ่ แล้วก็การถ่ายภาพจากกล้องโทรศัพท์มือถือด้วย
ร่วมย้อนรอยประวัติศาสตร์ย่านฝั่งธน เดินเที่ยวชม ชิม แชะ ส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน
มุมมองทางมิติประวัติศาสตร์ถูกถักทอขึ้นอีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวคิดในการจัดงานในครั้งนี้ก็คือการใช้ เส้นสายน้ำเข้ามารวมอยู่กับมิติของเรื่องราวและประวัติศาสตร์กับสถานที่สำคัญสำคัญทำให้เขาได้รับรู้เรื่องราวของมิติประวัติศาสตร์ เมื่อคนได้เข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
เป็นสิ่งที่ดีมากในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยค่ะพี่เป็นหนึ่งในผู้โชคดีห้าท่านแล้วอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆก็คือได้ไปไหว้พระทำให้เรารู้ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของวัดนี้กิจกรรมแล้วก็ประโยชน์ที่ได้รับนี่ก็คิดว่าเยอะค่ะ
ไทยเบฟ ร่วมอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน